จะเอจะเอเพื่อนๆครูนันมาแล้วครูนันจะมาทำอะไรให้กิน ครูนันจะมาต้มจืดกะหล่ำนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะใส่พริกด้วยเผื่อมีคนอยากกินเผ็ดค่ะ แต่ครูนันไหมกินเผ็ดไหมกินเผ็ดค่ะเพื่อนๆใส่เกลือใส่ ซีอิ๊วขาวตาอาม่านะคะนี่เต้าหู้ปลานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะทำสองอย่างค่ะแต่มาทำโชว์ให้ดูหนึ่งอย่างก่อนนะคะเพื่อนๆผมมีแนวสีเห็ดเนาะเห็ดคลิปนะตอนนี้ครูนันก็ต้มน้ำเดือดผุดๆแล้วนะคะเนี่ยครูเอาเกลือลงนะคะนี่ นะคะเกลือลงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามด้วยกระหล่ำนะคะเพื่อนๆค่ะ กระหล่ำค่ะ ตอนนี้กระหล่ำที่เราต้มใส่เกลือ ก็ทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ต้มให้เละเลยนะคะต้มใส่เกลือก่อนนะคะอันดับแรกค่ะ ทีนี้ครูนันจะเอาอะไรลงคะนี่ ครูนันก็จะเอาซีอิ๊วขาวตาอาม่าลงนะคะอันนี้ใบชะพลูบ้านครูนันเยอะมากครูนันปลูกใบชะพลูเยอะมากมันขึ้น เต็มบ้านเลยคุณครูก็เลยมาประดับประดอยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาซีอิ๊วขาวตาอาม่าลงนะคะเด้อ บุ้มนะคะ ซีอิ๊วขาวตาอาม่านี่จะอร่อยนะคะ ตามด้วยอะไรคะนี่ ลูกชิ้นปลาโอ้อัน อะไรไม่ใช่ลูกชิ้นปลา อะไรไม่รู้เต้าหู้ปลาเพื่อนๆค่ะ ตามด้วยอะไรคะนี่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตามด้วยอะไรคะนี่ ผงซวงโฮค่ะเพื่อนๆผงซวงโฮมันเป็นผงปรุงรสของเกาหลีใต้นะคะนี่ คุณครูชอบซื้อมาใช้ช่วยเพื่อนซื้อที่ เพื่อนเพื่อนสอนอยู่ราชภัฏนะคะเป็นรุ่นน้องค่ะช่วยซื้อมาค่ะ มันจะกำจัดสารพิษในอาหารค่ะเพื่อนๆเพราะว่าครูอยู่ในโลกใบนี้นานแล้วครูก็จะมีสารพิษเยอะ เมื่อก่อนชอบดริงก์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเด้อค่ะนี่เด้อ เอามาต้มกินเลนค่ะสดกินเลนฮ้อนๆค่ะเพื่อนๆนะคะบน พริกก็มีนะนี่เผื่อมีคนอยากกินพริกไงบางคนเขาไม่กินจืดนะบ้านกู กินพริกแก้มพริกไปเลยสองเม็ด สามเม็ด แล้วก็อาจจะมี ทอดหมูเพิ่มอีกอย่างนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดหมูแดดเดียวนะคะทำเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนั้นไม่กินเผ็ดนะครับต้มจืด พริกเนี่ยถ้าใครอยากกินก็ได้นะคะ ใครชอบพริกก็กินพริกนะ เป็นว่าเป็นตาแซ่บบ่ กระหล่ำ กระหล่ำก็เริ่มเละแล้วค่ะเพื่อนๆซีอิ๊วขาวตาอาม่านี่สุดยอดนะคะเด้อ เบื้องข่าวรอบโลกของช่องสิบหกเรื่องสุดยอดค่ะเพื่อนๆสหรัฐแจกเงินประชาชนทุกคนคนละสี่หมื่นสามพันค่ะเพื่อนๆแล้วมีวัคซีน ต้านไวรัส ฉีดครบทุกคนแล้วก็ซื้อแล้วก็สั่งซื้อเผื่อประเทศยากจนด้วยค่ะสหรัฐเป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาทำอะไรเขาจะ คิดเผื่อคนอื่นนะคะแต่จีนกับรัสเซียนะคะไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไม่เคยมีการเลือกตั้งเลยค่ะ ก็พากันคิดจะไปดวงจันทร์อีกแล้วค่ะเพื่อนๆจีนกับรัสเซียร่วมมือกัน ไม่เคยแจกเงินประชาชนเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ส่วนพม่าเขายิงประชาชนตายแล้วหกสิบแปดสิบค่ะรัฐบาลทหารพม่านะคะ เห็นไหมคะประชาธิปไตยกับไม่เป็นประชาธิปไตยแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ แล้วโรงงานประเทศไทยก็ปิดอีกค่ะมีคน ตกงาน หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ใครจะไปเยียวยาเขาได้หรือเปล่าเนาะก็สงสารอยู่ค่ะคุณครูก็ได้แต่มาบ่นนี่ค่ะดูเด้อค่ะเด้อ ช่องสิบหกหลังข่าวพระราชสำนักจะมีข่าวรอบโลกค่ะเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะคนอ่านข่าวก็พูดเสียงเพราะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โจไบเดนเนี่ยเขาเป็นคนมีเอเชียมีสายมีมีเชื้อสายเอเชียด้วยนะคะ ส่วนทรัมป์เนี่ยเป็นเป็น เป็นเป็นฝรั่งเป็นอเมริการ้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาก็จะหวงประเทศเขานะคะ แต่อเมริกานะใครไปอยู่ก็ work ค่ะเพราะเขาเป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์คนทั่วโลกก็อยากไปอยู่อเมริกานะคะคนไทยไปอยู่อเมริกาอเมริกาก็เยอะค่ะกลายเป็นคนอเมริกาไปแล้วค่ะเขาก็ได้เงินเหมือนกันนะคะสี่หมื่นสามทุกคนค่ะแจกทุกคนค่ะ นะคะทรัมป์แกก็จะเป็นอเมริกาพันเปอร์เซ็นต์แกก็เลยหวงประเทศแกเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะเขาไม่มีเชื้อสายอะไรเลยค่ะ ทรัมป์นะคะ